โอเคครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามาเรามาเนียนๆกับคนคนหนึ่งนะครับพี่นิกของเรานะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมฟังดีๆคุณผู้ชมลองเงียบๆแล้วลองฟังกันนะครับนี่เป็นเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับอ่ะลองฟังดีๆคุณจะได้ยินเสียงใครครับ เออ อันนี้เขาไม่ได้ไม่ได้เตรียมกันเลยนะพี่อันนี้คือเขาหลับจริงๆนะครับ
เออ
ตอนแรกตอนแรกเรากับเต้ก็ไม่ได้ใส่ใจใช่ไหมคุยกันเรื่องนู่นเรื่องนี้สักพักหนึ่งเว้ยอะไรครับ
เออ มีเสียงขึ้นมา
มีเสียงขึ้นมานี่แบบตอนแรกตอนแรกเต้ไม่ได้ใส่ใจใช่ไหม
เออ
แล้วแบบเฮ้ยเต้ลองเงียบๆดูก่อนดิเต้ฟังสักพัก เสียงเขาก็มาอย่างนี้
โอ้ย
โอ้ยแต่คนช็อตเด็ดหลับแล้ว
เออ
นี่นั่ง
กู
นั่งคุยจนหลับอะคิดดู
อืม อุตส่าห์หาเสียงสัญญาณตั้งนานเพิ่งมา
อืม นี่ไงเสียงสัญญาณจริงๆด้วย โอ้โห
โอ้โห
อย่างโหด
โอ้ย
อืมอืม โอ้โหมีมีลากยาวด้วยครับ
เออพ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 อ
เออ
พี่พอ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักหน่อยสักหน่อยนั่นเนี่ยโอ้โห พอ พอใจพอใจ โอเคครับเรามาต่อนะครับว่า อืม step เดิมนะครับ เขากลดังมากขึ้นนะ โอ้โห
โอ้
แค่ดูหน้าสกายเขานี่ก็หน้าหน้าอย่างเงี้ยเลย อืม คือแบบคนดังกว่าเมื่อกี้ครับฟังดีๆครับฟังดีๆเอานะครับหนึ่งสองสาม <laughs> แล้วดูตรงตรงขอบฟ้ามันกระพริบด้วยนะเว้ยเต้คือแบบแสดงว่าเสียงเนี่ยดังออกมากอ่ะเอาจริง
เพิ่งมาเป็นแบบ step step
เออ <laughs> เริ่มเหมือนเริ่มรัวเริ่มเริ่มดัง โอ้โห
โอ้แต่เร็ว
ได้แล้ว
อืม
ใครมาเล่นฟาคาย
อืม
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 อืม เออ
เอ้ยเอเข้าเอเข้า
เออเดี๋ยวสักพักพี่แกเขาจะละเมอเว้ยเฮ้ยเอช็อตเข้า เอ้ยลองเอ้ยลองเฮ้ยระวังเกกันต้นเกมนะเว้ย ประมาณนี้ครับระวังเอลเอลอืม เฮ้ย เฮ้ยกล้องอย่ามาบังดิอะไรเงี้ย ใช่เลย อืมอืมได้ล้อกันยาวๆแน่เออตัดต่อยาวแน่งานนี้ โอ้ฟังฟังอีกครั้งหนึ่งฟังอีกสองครั้ง อ่าครั้งที่หนึ่งครับ
อืม
อีกอีก เอ้ากระตุกทำไมวะมี นี่
แบบกด แล้วก็
เสียงโคตรดังอ่ะเสียงดังขึ้นมากๆอ่ะ โอ้โห คือมันดังไม่พอมันยากยาวด้วยนะเว้ย
อืม อืมมาแบบเป็น step step อืม อืม
เดี๋ยวคอยดูว่าพอเราหยุดอัดคลิปปุ๊บเสียงโอ้โห เสียงจะดังขึ้น
เออ
ครับก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งสี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ
เออ
เหมือนน้ำมูกไหล
อ๋อแบบซื้อใช่ไหม
เออ
เออแม่งดังขึ้นเรื่อย
ใจร้อนแล้วครับใจร้อน
ๆเอ้า ใครมาแต่แนวแต่แนว
ยังมีแต่แนวอีกตีหนึ่งใครไม่หลับไม่นอนวะ
เออ อานนท์ประวัติว่า
เฮ้ยไอ้นนท์เนี่ยนะ
อืม แต่แนวแต่แนว กูระปวดหัวเลย
อืมตีหนึ่งตีสองไม่หลับไม่หลับไม่หลับไม่นอนไอ้พวกเราเหมือนกันดีกว่า พวกเรามันไอ้นี่เว้ยโตลุง เฮ้ยซื้อตังค์ไป โอ้โห ไปไปอยู่ตัดคลิปแล้วพอพอแยกย้ายกันนะเต้บายบาย
อืมบ๊ายบาย
เอ้ยเดี๋ยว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 อีกสักสามครั้ง ครั้งที่หนึ่งครั้งที่หนึ่ง อืมครั้งที่สอง
ดัง
ครั้งที่สามใครแล้วใครนินทาอะไรอย่างเงี้ยไปไปแล้วบายบูเฮาไปก่อน